ก็นี่นะครับเป็นแพ็ค Epic Spanish นะครับผม Midfielder หรือแพ็คกองกลางสุดโหดของลีกสเปนนั่นเองนะครับผมมีทั้ง iniesta มันสมองแห่งกองกลางแล้วก็yayatoure ที่สกัดบอลโหดมากๆนะครับผมแล้วก็ guti ที่บอกเลยว่าค่าพลังโคตรสวยนะครับผมทั้ง สาม ตัวนี้สุดทั้งหมดเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าแต่ละตัวจะสุดกันขนาดไหนใครอยากรู้ไปดูในคลิปไปเลยไป ชั่น Good day say hi ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongTlee กันอีกเช่นเคย วันนี้กลับมาการรีวิวและแนะนำแนวทางการนับค่าพลังนักเตะในแพ็ค Epic Spanish League Midfielder นั่นเองครับผม สามกลางกองกลางที่มาในแพ็คนี้นะครับผมตัวแรกเลยเป็นทางด้านของอันเดส iniesta นะครับผมมาพร้อม สอง สกิลพิเศษด้วยกันนะครับผมสกิลแรกเลยคือ Momentum Dribbling สกิลที่สองนะครับผมคือ Phenomenal Pass นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองครับผม yayatoure สกิลมาพร้อมสองสกิลพิเศษเช่นกันสกิลแรกนะครับผมคือ Phenomenal Pass สกิลที่สองครับผมคือ Long Reach Tackle นะครับผมตัวที่สามครับตัวสุดท้ายเป็นทางด้านของ guti นะครับผมตัวนี้มาหนึ่งสกิลพิเศษครับผมเป็นทางด้านของ Visionary Pass นั่นเอง ก็เป็นว่านะครับผมอย่าลืมว่าดูกันให้จบคลิปเพราะท้ายคลิปเรามีสรุปเจ๋งๆเพื่อประกอบการตัดสินใจให้แต่ละคนได้ฟังกันว่า ควรสุ่มไหมหรือน่าสุ่มไหมนะครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู Highlight อีกแปดตัวกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างไปดูกันเลยมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมเป็นทางด้านของเปาโลนะครับผม for now for now นะครับผมแล้วก็ตัวที่สองครับผมเป็นทางด้านของมาติสตานะครับผมเมนดี้นะมาติสตาเมนดี้ตัวที่สามนะครับผมมาโรอารันนะครับผมอารัมบารีนะครับผม ตัวที่สี่นะครับผมเป็นทางด้านของคาริโอสวิเซนเต้นะครับผม แล้วก็ตัวที่ห้านะครับผมเป็นทางด้านของ ทาจานทาจอน บูชาบูคานันนะครับผมบูชานันนะครับผม ตัวที่หกนะครับผมเป็นทางด้านของลูคัสตอโลนะครับผมแล้วก็ตัวที่เจ็ดนะครับผมมาตินเนโตตัวที่แปดครับตัวสุดท้ายเป็นทางด้านของ อีดูเอ็กซ์โพเอ็กโพซิโตนั่นเองนะครับผมก็อ่านชื่อค่ายผิดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าอย่ารีรออย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า แต่ละคนนะค่าพลังจะสุดขนาดไหนแล้วทั้งสามตัวนี้โหดไหมคุ้มไหมในการเปิดแล้วน่าเปิดขนาดไหนค่าพลังจะเฟี้ยวขนาดไหนไปดูเลยครับผม Let's go มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมเป็นทางด้านของ Undead iniesta นะครับผมมาในสไตล์ Hole Player นะครับผมมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นั่นเองครับผม ก็โค้ชที่ผมจะใช้ในแพ็คนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านของ ฟาบิโอ คาเปโลนั่นเองนะครับผมสำหรับ iniesta นะเทคนิคแปดสิบเก้านะครับผมส่วนเม็ดบูท ผมจะใช้เป็น Technical นะครับผม แล้วก็แนวทางการอัพนะครับเราจะลด Passing นะครับมันเยอะเกินไปมากๆนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องมีเยอะขนาดนี้นะเราจะลดเหลือสักเจ็ดครับผม แล้วก็จะลด Dribbling เหลือเจ็ดเช่นกันครับ แล้วก็เพิ่ม Dex เป็นหกครับ แล้วเราก็จะเพิ่ม low เป็น สิบ ครับ แล้วก็เพิ่ม defense เป็น สิบ ครับ ค่าพลังของ iniesta นะครับจะ max สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับผมค่าพลังที่แตะ เก้าสิบ ของเขานะครับมีเยอะมากๆเลยนะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่ราวๆแปดค่าพลังนะครับผมคือค่าพลังพวกการเลี้ยงบอลนะครับผมการจ่ายบอล Kicking Power Balance Stamina นั่นเองนะครับส่วนค่าพลังอื่นๆอยู่ในระดับ แปดสิบ กลางๆครับผมพวก speed อะไรต่างๆนะก็ก่อนอื่นเรามาดูที่ความถนัดเท้าของ iniesta กันก่อนเลย iniesta ใช้สองเท้าได้ดีมากๆนะครับผมโอกาสใช้ก็ดีคือเป็นกองกลางที่ใช้สองเท้าได้ดีแบบไร้ที่ติเลยส่วนเรื่องตำแหน่งนะครับผม iniesta เล่นได้ทั้งปีกซ้ายนะครับผมหรือปีกซ้ายต่ำก็เล่นได้นะครับไส้ในบัคถึงหนึ่งร้อยเจ็ดเลยแล้วก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้เช่นกันผมแนะนำว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยอยู่ที่การปรับการอัพของแต่ละคนเลยแต่ถ้าอัพแบบที่ผมอัพให้เล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้เล่น ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้เล่นปีกต่ำก็ได้นะครับผมค่าพลัง balance ทั้งหมด ก็มาดูที่ค่าพลังกันต่อเป็นกองกลางที่เลี้ยงบอลพลิ้วมากๆนะผมสำหรับ iniesta จ่ายบอลดีมากๆนะผมนี่ขนาดลดมาเยอะแล้วนะ speed เร็วครับผมเกมรับมีนะครับผมยิงแรงนะครับผมจบสกอร์พอได้ balance เยอะ stamina เยอะนะครับผมข้อเสียมีไม่กี่อย่างครับผมมีแค่สองเรื่องคือความแข็งแกร่งทางร่างกายน้อยแล้วก็ส่วนสูงไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ผมก็มองว่ามันไม่ใช่ข้อกังขาหรือว่า ข้อเสียอะไรมากของกองกลางสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะกองกลางส่วนใหญ่เน้นในเรื่องการจ่ายบอลนะครับผมความพลิ้วหาช่องแทงช่องจบสกอร์มีเกมรับบ้างประปรายผมมองว่าแค่นี้ก็พอแล้วครับผมสำหรับ iniesta ถ้าให้ผมสรุปโดยภาพรวมเป็นกองกลางอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆครับผม iniesta เก่งทุกๆร่างเลยค่าพลังสวยมากมีความพลิ้วสูงมีการจ่ายบอลที่ดีมากๆ vision vision การจ่ายบอลเขาดีมากๆอยู่แล้วและมี skill พิเศษอย่าง momentum dribbling อีกผมบอกเลยว่าโคตรโกง iniesta ตัวนี้โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ตัวต่อมาครับผมเป็นทางด้านของ yayatoure นะครับผมมาเป็นสไตล์แอคเคอร์แมนนะครับผมในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ หรือว่ากลางรับนั่นเองโค้ชที่ใช้ขอเปลี่ยนเป็นทางด้านของสปาเรตินะครับผมแล้วก็เม็ด boost เป็น Dueling ครับผม ส่วนในทางการนับนะครับเราจะลด passing เหลือเจ็ดนะครับผม แล้วผมก็จะเพิ่ม dex เป็นห้าครับ แล้วผมก็จะลด defense เหลือสิบสามครับ อ่ะแล้วก็เพิ่ม strength เป็นหกครับค่าพลังของตูเล่นะครับจะ max สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับผมค่าพลังที่แตะเก้าสิบของเขานะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ที่แปดค่าพลังนะครับผมหรือเจ็ดค่าพลังเท่านั้นก็คือจะเป็นพวกค่าพลังการจ่ายบอลนะครับผมเกมรับทั้งหมด stamina นั่นเองส่วนเรื่องค่าพลังอื่นๆนะครับผมอยู่ในระดับแปดสิบ เกือบเก้าสิบสูงมากๆนะครับผมพวกค่าพลังการเลี้ยงบอล speed kicking power ลูกกลางอากาศแล้วก็ความแข็งแกร่งทางร่างกายนั่นเองก็มาดูที่ความถนัดเท้ากันก่อนนะครับผมสำหรับ yayatoure นั้นใช้สองเท้าได้ดีมากนะครับผมโอกาสใช้ก็ดีคือใช้สองเท้าได้ดีไม่แพ้กับ iniesta เลยครับผมส่วนเรื่องตำแหน่งนะครับผมผมแนะนำว่าเล่นแค่ไม่จะไปอัพเซนเตอร์ก็ได้หรือจะเล่นแค่ ดี เอ็ม เอฟ พอนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปอัพ ซี เอ็ม นะครับเพราะมันไม่ได้เหมาะกับ yayatoure สักเท่าไหร่นะครับหรือใครคิดว่าอัพได้ก็ บอกไว้ก็ได้ครับในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัพแยกให้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าเรามาดูในสายกลางรับกันก่อนเลยค่าพลังโดยรวมนะครับผมเป็นค่าพลังที่ผมบอกว่าเป็นกลางรับที่หาได้ยากนะครับผมที่จะมีค่าพลังแบบนี้เป็นกลางรับที่มีความพิ้วติดตัวนะครับผมเยอะเลยจ่ายบอลดีมากๆครับผมเกมรับโคตรจะดี speed เร็วนะครับผมความแข็งแกร่งทางร่างกายโคตรเยอะนะครับผมส่วนสูงก็ดีมากนะครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเป็นกองกลางที่นะครับผมผมบอกเลยว่ามีเกมรับที่แน่นแล้วก็มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับผมเป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากๆสำหรับ yayatoure speed เร็วอีกด้วยนะครับผมแล้วก็มี skill พิเศษอย่าง Long Reach Tackle อีกด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าการสกัดบอลของเขานี่ดีแบบไร้ที่ติแน่นอนสำหรับ yayatoure ร่างนี้ถ้าให้ผมสรุปโดยภาพรวมแล้วเป็นกองกลางรับที่ผมบอกเลยว่า เก่งมากๆครับผมใน patch นี้แต่แค่ข้อเสียอาจจะไม่ใช่ All Chase ที่มาในโค้ด Link Up นะครับผมแต่ก็ใครที่ชอบกลางรับโหดๆผมบอกเลยว่าเปิด yayatoure ไปใช้ได้เลยครับผมเป็น Anchorman ที่โหดมากๆโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของ guti นะครับผมตัวนี้มาเป็น Box to Box นะครับผมในแพ็คนี้จะไม่มีสไตล์เหมือนกันสักตัวเลยใครเปิดได้ทั้งสามตัวยืนได้ทุกตำแหน่งเลยครับตัวหนึ่งเล่น เอ เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งเล่น ซี เอ็ม ตัวหนึ่งเล่น ดี เอ็ม ครบเครื่องมากๆครับผมโค้ชที่ใช้เป็นฟาบิโอนะครับผมเม็ดบูทนะครับผมเป็นทางด้านของ Technical เช่นกันส่วนแนวทางการอัพนะครับผม Passing มันเยอะทะลุไปเหมือนเดิมครับผมเราจะลดเหลือสัก ขอครับเหลือสักสิบพอนะครับผมแล้วก็มาเพิ่ม Finishing ครับผมเป็นสี่นะอ่ะประมาณนี้เลยแล้วก็ลด Defense เหลือเจ็ดนะครับผม แล้วก็ลดทางด้านของ Dribbling นะครับเหลือหก อ่าเพิ่ม Dex เป็นห้าครับผมก็เพิ่ม Low หมดเลย ค่าพลังเขาจะ max สูงสุดที่หนึ่งร้อยสี่นะครับผมน้อยที่สุดในแพ็คนี้นะครับผมสำหรับ guti นะค่าพลังที่แตะเก้าสิบนั้นมีเยอะมากๆนะครับผมมีราวๆแปดค่าพลังนะครับผมพวกค่าพลังการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลนะครับผมค่า curve แล้วก็ค่าพลัง kicking power นั่นเองครับผมส่วนค่าพลังอื่นๆอยู่ในระดับแปดสิบกลางๆนะครับผมพวกค่าพลัง speed finishing ลูกตั้งเตะหรือพวก balance stamina ต่างๆนะครับ มาดูที่ความถนัดเท้ากันก่อนเลยนะครับผมสำหรับ guti ใช้สองเท้าได้ดีมากๆนะครับผมโอกาสใช้ก็ดีนะครับเอาเป็นว่าทั้งแพ็คนี้ใช้สองเท้าได้ดีทุกตัวเลยส่วนเรื่องตำแหน่งนะครับผมเล่นปีกซ้ายต่ำได้เล่น เอ เอ็ม เอฟ ได้เล่น ซี เอ็ม ได้อัพเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยครับผมสำหรับ guti นั้น balance ในค่าพลังนี้มากๆนะครับผมส่วนเรื่องค่าพลังนะครับเป็นกองกลางที่มีความพิ้วเช่นกันพิ้วสูงด้วยนี่ขนาดผมลดมาเยอะแล้วนะแล้วก็จ่ายบอลโคตรจะดีครับผมจ่ายบอลดีแทบจะเท่า iniesta เลยค่า curve เยอะจบสกอร์คมนะครับผมเล่นลูกตั้งเตะได้นะครับปั่นโค้งดีนะครับผมแล้วก็มี speed เร็วนะครับผมยิงแรง balance ดี stamina เยอะนะครับผมความแข็งแกร่งทางร่างกายพอมีนะครับส่วนสูงดีด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับเกมรับก็พอมีนะครับผมเป็นกลางเป็นกลาง box to box ที่ผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆนะผมค่าพลังเขา balance สวยมากๆเลยสำหรับ guti และมี skill พิเศษอย่าง Visionary Pass อีกด้วยจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นง่ายยิ่งขึ้นและค่าพลังจ่ายบอลขนาดนี้ผมบอกเลยว่าโคตรโหดลงตัวสุดๆนะครับผมสำหรับ guti นะครับผมทำให้ผมมองโดยภาพรวมแล้วเป็นกองกลางที่ ถ้าไปเล่น box to box ผมบอกเลยว่าสุดโคตรๆนะครับผมเพราะค่าพลังเกมรุกเขาดีมากๆ มี Visionary มีค่าพลังการจ่ายบอลที่ดีขนาดนี้จบสกอร์ก็ได้ยิงก็คมนะครับผม speed เร็วเกมรับก็มีใช้สองเท้าก็โคตรจะดี เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถึงค่าพลังจะน้อยสุดในแพ็คแต่โหดสุดในแพ็คเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับ Guti โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นเรามาสรุปท้ายคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจให้แต่ละคนกันก่อนเลยดีกว่า เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผม Andres iniesta ตัวนี้นะครับผมเป็นกองกลางที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับผมเพราะในแต่ละร่างเขาเก่งมากๆและยิ่งร่างนี้นะครับผมมีถึงสองสกิลพิเศษค่าพลังก็ max เยอะค่าพลังไส้ในก็สวยนะครับผมมีเรื่องการเลี้ยงบอลที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆนะครับผมเป็นกองกลางที่เลี้ยงบอลดีมากๆนะครับผมเรื่องการจ่ายบอลก็จ่ายบอลดีสุดๆนะครับผม speed เร็วยิงแรงนะครับผม balance เยอะ stamina เยอะนะครับผมใช้สองเท้าโคตรดีอีกด้วยสำหรับ iniesta แล้วก็มีสกิลพิเศษสวยนะครับเป็น momentum dribbling นะครับผมกับ Phenomenal Pass อีกด้วย เป็นตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับผมแล้วผมก็มองว่าใครหลายๆคนที่เป็นสายเล่นหน้าคู่นะครับผมมีกองกลาง hole player สองตัว ผมบอกเลยว่าเอา iniesta ไปเล่นนี่จะสุดมากๆนะครับผมจะทำให้ทีมนี่เก่งขึ้นแบบยกระดับเลยสำหรับตัวนี้ผมให้ผ่านไปเลยครับผม ตัวต่อมาครับผม yayatoure ตัวนี้เป็นแอคเคอร์แมนนะครับผมที่ผมมองว่าเป็นกลางรับที่แทบจะสุดมากๆนะผมเป็นกลางรับ tier S ของเกมเลยก็ว่าได้ ในร่างนี้นะครับผมค่าพลังเขาสวยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอล การจ่ายบอล เกมรับส่วนสูงนะครับผมค่าพลังความแข็งแกร่งทางร่างกาย หรือค่าพลังความเร็วอะไรของเขาต่างๆ ผมชื่นชอบมากๆเลย ถูกใจผมสุดๆ เพราะแต่ละค่าพลังนะครับผมเป็นค่าพลังสายกลางรับที่หาได้ยากมากๆนะผมที่จะมีรูปร่างสูงใหญ่ขนาดนี้เล่นลูกกลางอากาศก็ดีนะครับสกัดบอลก็ดี และมีสกิลพิเศษสวยอย่าง Long Reach Tackle มาช่วยในการสกัดบอลอีกด้วย จ่ายบอลก็ดีนะครับผมไปอัพเป็น ซี เอ็ม ก็เพิ่มความพลิ้วให้เขาได้นะครับผมเป็นกลางที่สามารถเล่นเซนเตอร์ได้อีกด้วยนะครับผมอัพได้ สาม ตำแหน่งเลยจะเป็น ซี เอ็ม ดี เอ็ม Center อัพได้หมดเลยค่าพลังใกล้เคียงกันแทบจะทุกค่าพลังเลยสำหรับ yayatoure เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบเกมรับแน่นๆ ชอบสกัดบอลโหดๆเป็นกลางรับที่มีความสูงใหญ่อึดถึกบึกบึนผมบอกเลยว่า yayatoure ตอบโจทย์มากๆครับผมตัวนี้ผมก็ให้ผ่านเช่นกัน ตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นทางด้านของ Guti นะครับผมตัวนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าค่าพลังน้อยสุดในแพ็คแต่ผมบอกเลยว่าถึงค่าพลังจะน้อยสุดในแพ็คแต่ความเก่งกาจของเขานั้นแทบจะ top สุดในแพ็คนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเรื่องการใช้สองเท้านั้นดีมากๆ แล้วก็มีสกิลพิเศษที่ผมมองว่าดีที่สุดในแพ็คนี้ด้วยนะครับผมอย่าง Visionary Pass นะครับผมเป็นสกิลพิเศษที่เห็นผลที่สุดแล้วนะครับผมที่ผมมองว่าเหมาะกับกองกลางมากๆเลยเพราะการจ่ายบอลของเขาค่าพลังเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโยนบอลยาวจ่ายบอลสั้นดีทั้งหมด ความพลิ้วสูงนะครับผม speed เร็วยิงแรงจบสกอร์ได้ค่า curve เยอะ นี่ถ้าเป็น Visionary Pass กับ Blitz Curler ผมบอกเลยว่าตัวนี้จะ bug ในเกมนี้ไปอีกนานมากๆครับผมสำหรับ Guti และอีกอย่างครับคือจะเล่น เอ เอ็ม ก็ได้ไส้ในเยอะปีกซ้ายต่ำก็ได้ไส้ในดี หรือจะเล่น ซี เอ็ม ก็ได้โหดทั้งหมดเลย แล้วแต่การอัพ balance ดีทั้งหมดใช้สองเท้าโคตรจะดีเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่าพลังน้อยสุดก็จริง แต่ผมบอกเลยว่าความเก่งกาจไม่แพ้สองตัวแรกแน่นอนสำหรับตัวนี้ผมก็ให้ผ่านเช่นกันครับผม ก็อย่าลืมว่าการอัพของผมเป็นเพียงแค่ไกด์ให้เท่านั้น ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของตัวเอง อัพแบบที่ตัวเองเล่น อัพตามสไตล์ของตัวเองได้เลยครับผม ก็จบกันแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NongTlee กันด้วยสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย